คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมอยากจะมาคุยเรื่องที่เป็นประเด็นร้อนในช่วงนี้นะครับ เหตุเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า ที่ผ่านมานะ สิบห้า เมษายน มีข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์แล้วก็ทุกสื่อ เหตุคือมีพระสงฆ์รูปหนึ่งใช้กิโยตินตัดคอตัวเอง โดยมาทราบภายหลังจากผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ ว่าเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมในลัทธิที่ชื่อว่าอนาคตวงศ์ และก็เริ่มเป็นที่ถกเถียงกันแล้วว่า เอ๊ะ นี่คือลัทธิอะไร เกิดขึ้นได้อย่างไร และแถมยังเคยมีคนทำเช่นนี้มาแล้วอีกด้วยนะครับ ก็เริ่มมีข้อมูลต่างๆนานาออกมาในสื่อโซเชียลทั้งหลายนะครับ ดังนั้นวันนี้ beartai BUZZ เราจะมาทำความเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ โดยเฉพาะคำว่าลัทธิอนาคตวงศ์นั้นคืออะไร ผู้ที่จะมาให้คำตอบมาพูดคุยกับเราในเรื่องนี้นะครับ ท่านเป็นนักเขียนครับ ที่มีความสนใจในเรื่องประวัติศาสตร์ไทย และก็ท่านเคยเขียนบทความเกี่ยวกับลัทธินี้ ลงไว้ในวารสารดำรงวิชาการ และก็เป็นที่เผยแพร่อยู่ในโซเชียลมีเดียตอนนี้ด้วยนะครับ คุณศรัณย์ ทองปานครับ ลัทธิอนาคตวงศ์ นี่คือลัทธิอะไร เป็นอย่างไร เป็นมาอย่างไรครับ ลัทธินี้
ต้องบอกก่อนนะครับว่าที่เราเรียกกันว่าลัทธิอนาคตวงศ์เนี่ยนะครับมันเป็นคำที่ที่เราเราเรียกกันเองนะครับคนโบราณเขาคงไม่ได้คิดถึงอย่างนั้นแต่ว่าเขาอาจจะคิดถึงว่านี่แหละคือพระพุทธศาสนาในแบบของเขานะครับต้องเริ่มอย่างนี้ก่อนนะครับว่าการที่คนไทยเราเนี่ยนะครับอุทิศชีวิตเพื่อพุทธศาสนาเนี่ยนะครับหรือหรืออย่างที่ท่านที่ใช้กิโยตินสับคอท่านจนวายชนไปเนี่ยนะครับถ้ามองในแง่หนึ่งนะครับเราก็อาจจะรู้สึกว่านี่เหมือนเหมือนคนสติไม่ดีเหมือนพวกคลั่งศาสนาเหมือนมีปัญหาป่วยจิตหรือเปล่าหรืออะไรแบบนั้นนะครับมันน่าสนใจว่าถ้าเราเห็นใน สำนักสงฆ์ของท่านเนี่ยนะครับมีภาพปั้นอยู่ด้วยนะครับเป็นภาพคนที่ชูศีรษะของตัวเองยื่นมาข้างหน้าซึ่งอันนี้เนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนมากนะครับว่านี่คือเรื่องราวที่อยู่ในคัมภีร์อนาคตวงศ์คัมภีร์อนาคตวงศ์เนี่ยนะครับพูดถึงเรื่องพระพุทธเจ้าที่จะมาตรัสรู้ในอนาคตคือพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันที่เรารู้จักกันในฐานะหนึ่งในพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยนะครับพระพุทธในที่นี้ของเราหมายถึงพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งซึ่งมีพุทธประวัติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะออกบวชแต่ว่าในคัมภีร์อนาคตวงศ์เนี่ยนะครับเขาบอกว่านอกจากพระพุทธเจ้าองค์นี้แล้วเนี่ยในอนาคตข้างหน้ายังมีพระพุทธเจ้าอีกมากมายสิบพระองค์หนึ่งในจำนวนนั้นถ้าเผื่อเราอาจจะเคยได้ยินชื่อกันบ่อยๆก็คือพระศรีอาริยเมตไตรหรือที่เรียกว่าพระศรีอานคัมภีร์อนาคตวงศ์ก็คือโดยตัวคำมันเองนะครับอนาคตก็คือในภายภาคหน้าวงก็คือวงตระกูลนะครับนี่ก็คือเรื่องของพระพุทธเจ้าต่อไปในอนาคตในอนาคตวงศ์เนี่ยนะครับความสำคัญของมันอยู่ตรงนี้ตรงที่ว่าพระพุทธเจ้าในอนาคตทั้งสิบพระองค์ในคัมภีร์นี้เนี่ยนะครับล้วนแต่บูชา
อืม อืม
พระพุทธเจ้าในขณะนั้นเนี่ยนะครับคือท่านตั้งความปรารถนาว่าจะอยากจะไปเกิดเป็นพุทธเจ้าในอนาคตแล้วก็ใช้วิถีทางที่เรียกว่าขั้นอุกฤษทั้งนั้นนะครับถ้าพูดแบบภาษาสมัยนี้ก็คือเป็นวิธีสุดโต่งรุนแรงนะครับท่านเหล่านั้นที่ที่อยากจะไปตรัสรู้เป็นพุทธเจ้าในอนาคตเนี่ยนะครับบำเพ็ญบารมีขั้นอุกฤษแบบไหนบ้างเช่นตัดหัวตัวเองนะครับบูชาพระพุทธเจ้าอันนี้เองเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่มีอยู่ในคัมภีร์ก่อนหน้ากรณีของอ่าท่านที่ใช้กิโยตินตัดหัวท่านเนี่ยนะครับในประวัติศาสตร์สมัยรัตนโกสินทร์สมัยกรุงเทพของเราเนี่ยนะครับมีกรณีหลายกรณีนะครับที่มีผู้อุทิศชีวิตเพื่อหวังผลบุญให้ได้บรรลุในอนาคตนะครับอย่างเช่นมีกรณีที่โด่งดังที่สุดกรณีหนึ่งก็คือนายบุญเรืองหรือนายเรืองนะครับ
ครับ ครับ
สมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับตั้งแต่หลังสร้างกรุงรัตนโกสินทร์ได้ไม่กี่ปีนายบุญเรืองเนี่ยนะครับก็คงเป็นคนธรรมะธรรมโมวันหนึ่งก็ไปเหมือนกับเสี่ยงสัตว์อธิษฐานนะครับกับเพื่อนอีกสองคนเอาดอกบัวอ่อนๆดอกบัวตูมเนี่ยนะครับไปไหว้พระแล้วก็เสี่ยงสัตว์ภาคต่อไปภายภาคหน้าใครจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยขอให้มีนิมิตเกิดขึ้นแล้วพอวันต่อมาก็ไปดูก็ปรากฏว่าดอกบัวของเรืองเนี่ยบานคนเดียวตั้งแต่นั้นมาในเรืองก็ไม่อยู่บ้านนะครับไปอาศัยอยู่ในศาลาการประเรียนที่วัดอรุณสวดมนต์รักษาศีลนะครับแล้วก็กระทำบุญต่างๆเช่นเอาเหมือนไส้เทียนเนี่ยนะครับมาพาดตามตัวแล้วก็จุดใช้ตัวแทนเทียนนะครับแล้วก็อยู่มาสักวันหนึ่งก็เกิดเหมือนกับรู้สึกว่าเอาละถึงเวลาแล้วในเรืองก็ฟังพระเทศเสร็จก็ลงไปที่หน้าศาลาแล้วก็เอาผ้าชุบน้ำมันพันรอบตัวแล้วก็จุดไฟไฟก็ลุกท่วมร่างแล้วก็ในเรืองก็ร้องว่าสำเร็จแล้วสำเร็จแล้วอะไรเงี้ยนะครับที่น่าสนใจก็คือว่าในพระราชพงศาวดารบอกว่ามีคนมามุงดูอยู่เนี่ยประมาณ
ครับ อืม อืม
ห้าหกร้อย คนแล้วทุกคนก็แบบฮือฮาสาธุการว่าเป็นสิ่งที่ควรทำเป็นบุญอันน่าทึ่งมากนะครับหลังจากในเรืองแล้วก็ยังมีคนอื่นอีกที่ทำแบบนี้นะครับจริงๆคนรุ่นต้นกรุงเทพเนี่ยนะครับเช่นคนรุ่นในในเรืองเนี่ยซึ่งคนรุ่นนี้ก็คือคนรุ่นอยุธยาเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าความเชื่ออันนี้เองเนี่ยมันมีอยู่แล้วตั้งแต่
อืม ครับ อืม อืม
สมัยกรุงศรีอยุธยาเพราะฉะนั้นแสดงว่าคนรุ่นต้นกรุงเทพซึ่งสืบต่อมาจากอยุธยาเนี่ยนะครับค่อนข้างอินกับความเชื่อในการบูชาพระด้วยเลือดด้วยเนื้อด้วยชีวิตรู้สึกว่านี่คือนี่คือบุญกุศลอันยิ่งใหญ่มากๆ
อืม คุณศรัณย์กำลังจะบอกว่าจากข้อมูลที่คุณศรัณย์ศึกษามาที่มีการบันทึกเอาไว้นะครับ ตั้งแต่ยุคต้นรัตนโกสินทร์เนี่ย บ่งบอกว่าความเชื่อว่าการทำร้ายร่างกายการฆ่าตัวตายเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะถวายเป็นพุทธบูชาเนี่ยเป็นความเชื่อที่มีอยู่จริงและฟังดูแล้วเหมือนจะเป็นความเชื่อเป็นกระแสหลักด้วยซ้ำไปไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกคือคนที่ได้ยินข่าวแบบนี้ณวันนั้นเนี่ยจะไม่ตื่นเต้นแบบที่เราได้ยินข่าวที่หนองบัวลำพูณวันนี้
ต่อมาพอถึงในสมัยรัชกาลที่สี่โปรดให้มีประกาศฉบับหนึ่งบอกว่าห้ามทำแบบนี้ เพราะในสมัยที่ตั้งแต่รัชกาลที่สี่เป็นต้นมานะครับ เราก็มีกระแสของพุทธศาสนาอย่างเช่นสายของธรรมยุตซึ่งเน้นความเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นพยายามให้พุทธศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาของหลักการของเหตุผล
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับความคิดความศรัทธาในอนาคตวงศ์แบบเดิมเนี่ยค่อยๆค่อยๆเสื่อมไปทีนี้ในเคสของท่านที่หนองบัวลำพูเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับว่าท่านสนใจศึกษาค้นคว้าหรือว่าอินกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับ
อืม
แต่ว่าจากตัวอย่างรูปปั้นที่ที่สำนักของท่านเนี่ยก็แสดงว่าท่านรู้เรื่องนี้แน่ๆนะครับ เราอาจจะเห็นว่าเรื่องนี้นะครับถ้าในในสายตาของพุทธศาสนิกชนปัจจุบันก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องบาปกรรมนอกรีต แต่ว่าอยากจะให้เรานึกนิดนึงนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของอดีตนะครับ อดีตเนี่ยมันเหมือนกับประเทศอื่นนะครับ พวกเขาทำอะไรอะไรไม่เหมือนเรา อดีตเขาอาจจะมีความคิดความเชื่อ
อือฮึ โอเค
มีเหตุผลของเขา
ผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจนะฮะอะไรที่ถูกเผยแพร่หรือยึดถือต่อเนื่องกันมาระยะหนึ่งแปลว่ามันก็ต้องมีสิ่งดีอยู่ในนั้นน่ะผู้คนถึงได้เชื่อถือแล้วก็ยึดถือต่อๆกันมาผมผมขออีกข้อเดียวครับกิโยตินมันมาถึงกิโยตินได้ยังไงอะครับ
ท่านที่ทำอย่างนี้เนี่ยนะครับ ท่านก็คงต้องคิดอยู่แล้วว่าท่านย่อมไม่สามารถทำแบบพระโพธิสัตว์ในในคัมภีร์ได้นะครับตัดหัวตัวเองนะครับ
ครับ อืม
มันทำไม่ได้นะครับ ท่านก็คงต้องพยายามนึกถึงอะไรที่เป็นอุปกรณ์ที่ท่าน
ครับ อืม
ตัดสินใจเองและลงมือได้ด้วยตัวเอง
โอเคครับฟังฟังวันนี้ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่ามันไม่มีเหตุผลเลยในสายตาของเราเลยแม้แต่นิดเดียวก็ตามแต่ว่ามันก็มีคุณค่ามากพอที่จะทำให้เราไปศึกษาเพิ่มเติมและอาจจะได้มาแสดงความเห็นมาถกเถียงกันที่ในแบบที่เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณศรัณย์ ทองปานมากๆครับขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด See First หรือ Subscribe ติดตามแบไต๋ เราจะมีเรื่องดีๆแบบนี้มาให้คุณเสมอแหละครับ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ